สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับมีรถเก๋งราคาแสนนิดๆนะครับ มาแนะนำเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อีโคคาร์ครับของเรานะครับ ข้างหน้าของเรานะครับเป็นนิสสันนะครับอเมร่านะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง นะครับ สภาพสวยๆครับผม ราคาแสนนิดๆครับผม ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับผมนะมาชมมาพร้อมกันครับ คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับผม สีบอลนะครับบอลบอลเทานะครับ ลงแม็กให้พร้อมนะครับผม ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ดอกเยอะมากๆนะครับผม แม็กกับรถรับกันมากนะครับ ได้สเกิร์ตรอบคันด้วยยิ่งเท่นะครับผม ดูดีไปเลยนะครับคันนี้ กันสาดมีให้พร้อมนะครับ ครับดูล้อครับ ครับ เข้ากับตัวรถมากนะครับ ดอกยางเยอะครับผมคันนี้ ครับ มี roll bar ด้วยนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับผม เจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ เป็นรถอีโคคาร์นะครับ ครับแต่เป็นรถทรงซีดานสี่ประตู ครับ ตัวถังสูงโปร่งนะครับ คนตัวใหญ่ๆก็นั่งสบายนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ สภาพดีนะครับผม ตัวรถ บางครับผม ตัวรถบางไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ตรงนี้การันตีให้นะครับ อาจจะมีเก็บสีมาบ้างนะครับผมตามการใช้งานนะครับ แอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กคนคน คนขับนะครับ รุ่นนี้จะมี auto off นะครับ ระบบที่แบบ ประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้ารถติดนะครับ เครื่องจะ ดับเองนะครับผม แล้วก็จะเมื่อรถขยับครับ รถก็จะทำงาน ครับปกติ แต่ถ้า แต่ถ้าไม่อยากให้ใช้ระบบนี้ก็ใช้วิธีการปิดตรงนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่แสนแปดหมื่นนะครับผม เครื่องนิ่มครับผม อ่า เครื่องนิ่มเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับคันนี้ ครับ กระจกไฟฟ้ากระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ มาดู ด้านท้ายกับห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ปีสิบสองนะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ รถ สิบสองปีนะครับผม ราคาก็ถือว่า ถูกนะครับ คบหาได้นะครับ ที่สำคัญแต่งมาให้พร้อมด้วยนะครับ ใส่ล้อแม็กใส่สเกิร์ตใส่ roll bar นะฮะ ท้ายนะฮะ ราคาเพียงแสนนิดๆนะครับเนี่ยท้ายเดิมนะครับ ครับ ครับ ดูครับข้างหลังไม่มีรอยเจาะแก๊สนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับตรงนี้การันตีให้นะครับผม ท้ายเดิมยางอะไร ดอก เยอะมากนะครับผมนะฮะ ซีลท้ายเดิมนะครับมีแม่แรงนะครับผม ฝั่งนี้ครับ กว้างขวางนะครับคนตัวสูงก็นั่งได้นะครับผม ภาษีนะครับนี่ครับปีธันวานะครับปีหกแปดนะครับคันนี้จะ จด ไปปลายปีนะครับผมไปปลายปี ปี ปีสิบสองแต่ว่ารถไปปลายปี มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ครับ อ่า ครับผมหน้าเดิมนะครับผม หน้าเดิมเลยนะครับ ตัวเครื่องเดินเรียบนะครับผม ไม่มีไอมีควันนะครับปกติหน้าเดิมนะครับผมอันนี้เพจนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ดูนะครับประมาณนี้ แบตใหม่นะครับคันนี้ได้แบตใหม่ด้วยนะครับ โดยรวมก็ถือว่ารถสวยนะครับ คันนี้นะครับขายราคาเงินสดนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ก็คันนี้โอนให้ฟรีนะครับถ้าจบราคานี้นะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับมีทีมงานจัดส่งให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ไม่สะดวกมาดูรถนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับ